เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานประจำจุดตรวจ กัน ลดอุบัติเหตุทางถนน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากคำกล่าวรายงานข้างต้นนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดได้ประกาศ ให้มีการป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนน เป็นวาระสำคัญของจังหวัดร้อยเอ็ด ในการดำเนินการป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือ จากภาคีเครือภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อลดจำนวนครั้งการเกิดอุบัติเหตุ อุบัติเหตุทางถนน ลดจำนวนผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิต ให้ได้ตามเป้าหมาย เพื่อเพื่อเป็นการดำเนินการป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนน ของอำเภอเชียงขวัญ ทั้งในช่วงปกติ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ ให้เกิดผลเป็นรูปธรรม
สำหรับอำเภอรถนะครับที่เข้าร่วมนะครับการรณรงค์นะครับป้องกันและลดทางถนนก็ เรื่องนี้ในส่วนของขอโทษด้วยนะครับ เป็นศูนย์นะครับโรงพยาบาลเชียงขวัญแล้วก็จะประกอบไปด้วย